บทที่ 8 บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหารติ อิสิปตะเน มิคทาเย ตะระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ ทเวเม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ นะ เสวิตัพพา โย จายัง กาเมสุ กามสุขัลลิกานุโยโค หิโน คัมโม โปถุชชะนิโก อะนะริโย อะนัตถสัญหิโต โย จายัง อัตตกิลมถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนันทสัญหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อะนุปะคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มะระณัมปิทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขโทมะนัสสุปายาสาปิทุกขา สุปายาสาปิทุกขา อะปิเยหิ สัมปโยโคทุกโข ปิเยหิ วิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉังนะละภะติ ตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัจจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหา โปโนภวิกา นันทิราคะสหคตา ตัตระตัตราภินันทินี เสยยะถีทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะ อเสสวิราคะนิโรโธ จาโค ปะทิสัน นิสันโค มุตติ อะนาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะคามินีปะฏิปะทา อะริยะสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจังติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตัมพันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก ทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัมพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวะกิวัจจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการังยะถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหัง ภิกขเวสะเทวะเกโลเกสมาละเกสุ สะพรัมมะเกสัสสะมะนะพราหมะนิยาปะชายะสะเทวะมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจาตุสุ อริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยะถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเว สะเทวะเกโลเกสะมาละเกสะพรัมมะเกสัสสะมะนะพราหมะนิยาปะชายะสะเทวะมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิงญาณัจจะปะนะเมทัสสนังอุทปาทิอุทอุอะกุปปาเมวิ มุตติอะยะมัตติมาชาตินัตถิ ฐานิปุนัพพะ โวติอิทะมะโวจะภควาอัตตมนาปัญจ วัคคียา ภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสสมิญจะปะนะเวยากะระนัสสมิง พันนะ พันนะมาเนอะยัสสะมะโต อยัสสะมะโตโกธัญญัสสะวิระชังวีตะมะลังธัมมะจักขุงอุทปาทิยังกิญจิสมุทัยธัมมังสัพพันติสัพพันตัง นิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมเมเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาพาราณสียังอิสิปตะเนมิขทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปะ วัตติตะ อปติวัตติยัง สมะเนนะวา พราหมเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พราหมุนา วา เกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานัง สัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสุทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปะระนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตวสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา พรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภะคะวะตา พาราณสียัง อสิปตาปะตะเนมิขทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปปติวัตติยัง สมาเนนะวา พราหมเนนะวา เทวเนนะ วา มาเรนะวา พราหมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ อิติหะเตนะ เขนะเขเน ขเนนะเตนะมุหุเตนะยะยาวะพามะโลกาสัทโธ อภุคัจคัจฉิอายัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัปปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิ อัปปะมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานัง <coughs> เทวานุภาวังอัทโขภควตาอาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวะตะโกโกทัญโย อัญญาสิวะตะโกโกทัญโยติ อิติหิหังอายสมะโตโกทัญญัสสะ อัญญาโกทัญโยเตตะเววะนามัง อโหสีติ บทที่ 9 พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ บทที่ 10 ธรรมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจะตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ บทที่ 11 สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคคาลา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ บทที่ 12 สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง หิตัง เทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะ โสถินา นัสสันตุปัททวา สัพเพ ทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง ปริลาหูปะสมะนัง ธัมมเตเชนะ โสถินา นัสสันตุปัททวา สัพเพ พยาวูปะสะเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะ โสถินา นัสสันตุปัททวา สัพเพโรคาวูปะสะเมนตุเต บทที่ 13 พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนัง จตุสจาสพังรสังเยปวิงสุนาราสภา ตัณหังกลาทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิติตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโนจเร สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโลหะทะเยเมอนิรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกทัญโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะวะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโว Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etāsīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti. บทที่ 14 บทสวดพาหุงมหากา Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคลานิ อุกขิตตะคัคคะมัตหิทัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทธรังอิวะคัพพินียา จิตจายะทุตถวัจจนังชยกายมัชเช สันเตนะโสมะวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมัตติสัจจะกวาทะเกตุง วาทาภิโลปิตมะนัง อติอันธภูตังปัญญาปทีปชลิโต ชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชะเคนะทะมาปะยันโตอิทธุปะเทสะวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหะทิฏฐิภุชะเคนะสุทันทะหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิถิภกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินทิเนสารเตมตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมกขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสะปัญโย มหากรุณิโกนาโถ หิตายะสัพพะปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังชะยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวันทโนเอวังเอตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปะราชิตะปัลลังเกสีเสปทะวิโปคะเล อภิเสเกสัพพะพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลัง สุปปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังธัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมัง ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตันเทปทักขิเนภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสทาโสตถีภวันตุเต บทที่16ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสตถิงกโรนเตถะ วิหารมัชเร เทราจะมัชชา นวกาจะภิกขโวสารมิกาทานะปฏิ อุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาพุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสท ชาตา อะทะโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธรา จะ ปุคลาสังโฆโหตุสมัค โควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเห รักขตุ สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเรนยามะธัมเมอริยปเวทิตา เวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธัง เนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัทธละจังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุ สัพพทา บทที่16เทวตาอุยโยชนคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภัตโตตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่ 17 สุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวด พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และพระธรรมเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี พระเหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ